Honda Accord ยุติการทำการตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านเราค่ะ แต่ว่าเกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ แล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ยเราควรกังวลไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ ความนิยมของรถ D segment เนี่ยค่อยๆ ลดน้อยลงเรื่อยๆนะ เมื่อดูจากสถิติยอดขายที่ผ่านๆมา ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยบ้าง ณ ตอนนี้เนี่ยอย่างของบ้านเราก็เหลือเพียงแค่ Toyota Camry กับ Honda Accord เพียง 2 รุ่นเท่านั้น สาเหตุก็เกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ที่ส่งผลให้รถซีดานคันใหญ่ได้รับความนิยมน้อยลงไปทุกที สาเหตุที่ทำให้ D segment เนี่ยได้รับความนิยมลดลงนะคะ อย่างแรกเลยคือรถตระกูล 5 ประตูอย่างพวก crossover หรือว่า SUV แล้วก็ MPV เนี่ยเขาได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในทิศทางของตลาดเนี่ยเขาดูเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบรรจุของได้เยอะรองรับคนในครอบครัวได้มากกว่า ถ้าให้นึกถึงรถอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ความคุ้มค่าของเงิน คันนี้มันเลยตอบโจทย์มากกว่าค่ะ อย่างที่2นะคะ รถแทบทุกคันในปัจจุบันขนาดค่อนข้างขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ารถคันนี้คุ้มค่า เพื่อนๆจะเห็นกันได้ชัดเลยนะคะ ว่ารถที่ทยอยเปิดตัวเขาจะมีมิติตัวถังที่ใหญ่มากขึ้น จนตอนนี้รถ C segment ในปัจจุบันเนี่ยเท่ากับ D segment ในเมื่อ 10 ปีที่แล้วแล้วค่ะ บางคนก็คิดว่า C segment ก็เพียงพอแล้ว D segment เนี่ยเทอะทะเกินความจำเป็น ข้อที่ 3 นะคะ ราคาขนาดนี้เนี่ยเขาเลือกไปเล่นรถยุโรปดีกว่า ในข้อนี้เนี่ยใหม่สำรวจจากการที่ใหม่ขายรถมือ 2 มานะคะ ก็พบเจอว่าลูกค้าเนี่ยมองว่าถ้าซื้อ Camry หรือว่า Accord ป้ายแดงที่ราคาเกือบ 2 ล้าน หันมาเล่นรถยุโรปปีเก่ามานิดนึงดีกว่า เพราะว่าได้ทั้งแบรนด์แล้วก็ยังประหยัดเงินกระเป๋าไปได้นะคะ บางกลุ่มเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเพิ่ม budget อีกหน่อย แล้วก็เล่น C Class หรือว่า Series 3 ไปเลย โดยรวมก็ถือว่าน่ากังวลเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้า Honda Accord แล้วก็ Toyota Camry ในบ้านเรา เนื่องจากยอดขายเนี่ยไม่ได้สู้ดีมากนักนะ เราคงต้องมาดูกันต่อไปนะคะ ว่าในปีหน้า Honda Accord ตัวใหม่ที่เขาจะเปิดตัวออกมา แล้วก็ Camry ที่อีกไม่นานก็จะเปิดตัวเหมือนกัน ใหม่คาดว่าถ้าทิศทางของเขาเนี่ยยังคงเป็นในแบบนี้นะคะ ยอดขายตกแบบนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็น Camry แล้วก็ Accord อีกแค่เจนเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับทิศทางของตลาด D segment คิดเห็นเหมือนกับใหม่ไหมหรือว่าเห็นต่างนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยข้างล่างใต้คลิปนะจ๊ะ